สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถือทั้งสองตัวนี้ที่งบแตกต่างกัน หกร้อย กับเจ้าตัว POCO M เจ็ด ตัวนี้กับราคาเต็มคือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Tecno pova หก Neo กับราคาเต็มคือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ทั้งคู่บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มกับราคาที่โคตรคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า จริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงลดถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าทางแอปฟ้าแอปส้มบอกเลยว่าทั้งคู่ให้มาสเปคในการดีไซน์ แล้วก็บอดี้ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ มาดูว่าตัวบอดี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ใช้งานมาทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้อย่างดูดีจริงครับนี่ ตัว POCO ถือว่าทำดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบผสมผสมนี้ให้เรามานะครับ พร้อมกับดีไซน์ในการวางตำแหน่งของตัวโมเดลกล้องถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยครับ ผมก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ กล้องหลังให้มาความคมชัดที่ ห้าสิบ ล้านผม ทั้งคู่กล้องหลังให้มาความคมชัดเท่ากันนะครับ นี่อันนี้ก็ถือว่าลวดลายที่มีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบดีไซน์ของเจ้าตัว Tecno pova หก Neo จริงครับ นี่ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยผมตัวนี้ครับ ในการดีไซน์ ซึ่งถือว่ามีความสวยงามจริง ลำโพงให้เป็นเป็นตัวลำโพงคู่ผมตัวนี้ให้เรามาในการขับเสียงถือว่าเสียงถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์และก็การจัดวางตำแหน่งของตัวเครื่องบริเวณด้านหลังนะครับ ถือว่า POCO ก็ดีไซน์มีความสวยงาม แล้วก็ตัว POVA หก Neo ก็ถือว่าดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ นี่กับงบที่แตกต่างกันประมาณ หกร้อย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรผมนี้ให้เรามานะครับ แล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี ทั้งคู่ถือว่าจัดวางตำแหน่งถือว่ามีความแบบดูดีทั้งสองค่าย ซึ่ง POCO ก็แบรนด์จากตัว Xiaomi นะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ผมตัวนี้ด้านข้างก็จะมีปุ่ม power ทั้งคู่สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่ม power ได้นะครับ ผมตัวนี้คือความบางของตัวเครื่องตัวนี้ให้มากับความบาง แปดจุดสี่ มิลลิเมตร ตัวนี้ให้มากับความบาง เก้าจุดสองสาม มิลลิเมตร ส่วนตัวถือว่าความบางในการจับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับ นี่อันนี้คือด้านบนของตัวเครื่อง อันนี้คือลำโพงหนึ่งตัว อันนี้ด้านบนไม่มีลำโพงนะครับ แล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่องนี้คือลำโพงสองตัวผมของตัว Tecno แล้วก็อันนี้ลำโพงหนึ่งตัว Dolby Atmos นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ แล้วก็พอร์ต Type C ซึ่งทั้งคู่สามารถรองรับตัวแบตเตอรี่ให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ถือว่าแบตให้มาอึดจริงครับ ตัวนี้รองรับ fast charge ให้มา สามสิบสาม วัตต์นะผมตัวนี้ให้มา fast charge คือตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับกับตัว fast charge สามสิบสามทั้งคู่ให้มาคือเท่ากันนะผมเรื่องของแบตเรื่องของ fast charge ทั้งคู่ให้มาเท่ากันนะครับนี่ หัวชาร์จสายชาร์จในกล่องแถมให้เราครบแล้วก็ตัวนี้มีรูหูฟัง สามจุดห้า ในส่วนของตัวเดี๋ยวผม POVA นะครับก็ให้มาถือว่าเพียงพอจริงผมตัว POCO ผมตัวนี้สำหรับมุมมองพี่นะลำโพงหนึ่งตัวแต่ในการขับเสียงถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับมาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้ซึ่งหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยสีสันทำออกมาได้ดูดีมากกับหน้าจอที่มีความคมชัดจริงครับหน้าจอให้มา Full เอช ดี Plus กับหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว Refresh ให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ในการกดในการทัชถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับกับตัวนี่ครับผม POCO M เจ็ด นะครับสับตัว Tecno นะครับผมตัวนี้ POVA หก Neo ให้มาหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับถือว่าหน้าจอให้มาดูดีเช่นกันผมตัวนี้ให้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กับหน้าจอ Full เอช ดี Plus ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาทั้งคู่ถือว่าทำแสงทำสีออกมาได้ดูดีจริงครับทัชกดบอกเลยว่ากดง่ายมากนะครับผมนี่ครับอันนี้คือหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ หกจุดเก้า นิ้วอันนี้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ผม หกจุดเจ็ดแปด นิ้วผมในการทัชก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับทั้งคู่ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เราผมเรียบร้อยมาดูว่า body น้ำหนักจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงผมซึ่งพี่ขอทำการชั่งตัวน้ำหนักให้ดูเลยว่าน้ำหนักจริงเท่าไหร่นะครับนี่พี่ขอเปิดเครื่องก่อนนะผมตัวนี้นะครับมาดูว่าตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมสับตัวน้ำหนักผมของเจ้าตัว POVA หก Neo นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาดูว่าตัวเนี่ยผมตัว POCO M เจ็ด นะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบหก กรัม ถือว่าน้ำหนักสูสีกันผมไม่ได้แตกต่างกันมากมายเนาะเดี๋ยวผมน้ำหนักถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงห่างกันประมาณ สิบ กรัมนะครับผมสับตัว body นะผมถือว่าให้แบตมา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กับตัวน้ำหนักประมาณนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับผมสับทั้งคู่นี้เนาะซึ่งพีก็สัมผัสมารู้สึกว่าหน้าจอให้มาเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูทั้งคู่อันนี้กล้องหน้าให้มาเป็นกล้องแบบ แปด ล้าน ถือว่า skin tone ทำออกมาได้ดูดีมากอันนี้ก็ให้มาเป็น แปด ล้านเช่นกันซึ่งกล้องหน้ากล้องหลังในการถ่ายรูปถือว่าให้มาสูสีจริงมาดูว่าในการตั้งค่าของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมของทั้งสองตัวนี้นะครับนี่ซึ่ง ยู ไอ ของทั้งสองนี้บอกเลยว่า พีทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอกับตัวนี้เป็นตัว Android สิบสี่ อันนี้ Android สิบห้า นะครับซึ่งบอกเลยว่าทัชกดของตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงอันนี้ ซี พี ยู ให้มาเป็นตัว Snapdragon หกแปดห้า Octa Core ผมตัวนี้ให้เรามาในการเพิ่มหน่วยความจำอันนี้เป็นรุ่น base model ผมทั้งคู่คือรุ่น base model อันนี้แรมแปดกิกสามารถเพิ่มอีกเท่าตัวคือแปดกิกเป็นสิบหกกิกอันนี้หกกิกบวกเพิ่มหกกิกเป็นสิบสองกิกก็จะมีรุ่นแปดกิกเช่นกันผมนี้ให้เรามานะครับก็ถือว่าให้มาเพียงพอนะครับนี่ อันนี้ความจุ หนึ่งสองแปด อันนี้ความจุ สองห้าหก นะครับนี่ผมนี่คือความ smooth ของหน้าจอ ถือว่าให้มาดูดีมาก แล้วก็ ยู ไอ แล้วก็ในการอ่านฟอนต์ก็ถือว่ามีความคมชัดจริงผมสามารถตั้งค่าเป็นธีมมืดธีมสว่างทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้นะครับนี่อันนี้คือการปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอ ซึ่งปรับได้ดีเช่นกัน อันนี้ปรับเป็น หกสิบ ก็ได้ แล้วก็ เก้าสิบ ก็ได้ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ หรือว่าอัตโนมัติทั้งคู่ทำออกมาได้ดีจริงครับนี่อันนี้ ซี พี ยู ให้มาก็ถือว่ามีความเร็วความแรงนี้นะครับผมกับ ซี พี ยู ตัว MediaTek Helio จี เก้า Ultra ซึ่งบอกว่าความแรงความเร็วสูสีจริงผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาผม Ultra กับตัว หกแปดห้า ใช้งานมามีความ smooth เข้าแอปถือว่าเร็วทั้งคู่ผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้พี่ทำการกดให้ดูเลยว่าสีสันของหน้าจอถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่บอกเลยว่า work มากครับผม ดูดีอ่ะหน้าจอสวยอ่ะแล้วก็สีสันถือว่าทำออกมาได้ลงตัว แล้วก็ในการปลดล็อกทั้งคู่สามารถทำการปลดล็อกบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องที่ปุ่ม power ได้ผมนี้ให้เรามานะ แล้วก็เสียงผมนี่ครับในการปรับเสียงถือว่าให้มาดีมากนี่คือลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ทั้งคู่คือลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ผมให้เรามานี่ผม อันนี้ หนึ่ง ตัว อันนี้ลำโพง สอง ตัวผม ซึ่งบอกเลยว่าปรับได้อย่างง่ายเลยจริงนี่ผม อันนี้คือการปรับกราฟิกเสียงของทั้งคู่นี้นะครับนี่ Tecno ก็ทำมาดีอ่ะ ตัว POCO ก็ถือว่าทำมาดีอะผมนี่ แล้วก็เชื่อมต่อได้ง่าย แล้วก็ Support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ทั้งคู่สามารถ Support ได้นะครับผมนี่ ถือว่าใช้งานในการกดต่างๆ ถือว่าโอเคมาก ทั้งคู่สามารถทำการค้นแอปพลิเคชันก็สามารถทำการค้นได้นะครับนี่ แล้วก็มีการแจ้งเตือนได้มี Point ก็มีหน้าต่างลอยแล้วก็ผสมประสานหน่วยความจำให้เราถือว่าครบ แล้วก็มีตัวแอปเฟดค้นแอปได้ อันนี้ก็มีตัวค้นแอปเช่นกันนะครับนี่ให้เรามาก็ถือว่าเยอะแยะนะครับ บอกเลยว่า work มากครับผมที่พี่ทำการสัมผัสทั้งสองตัวนี้มา ซึ่งฟังก์ชันบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกันมากนะครับผมอันนี้คือในส่วนของขอบของหน้าจอนะครับ ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก หกจุดเก้า กับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับนี่ support เป็น แอล หนึ่ง ทั้งคู่นะครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวนี้ตัวกล้องเป็นอย่างไรกับกล้องหลังที่ความคมชัดให้มาเท่ากันที่ ห้าสิบ ล้านครับ พี่จะขอทำการถ่ายรูปที่เป็นรูปแบบเดียวกันก่อนครับนี่ อันนี้ถ่าย POCO M เจ็ด นะครับ แล้วพี่ก็ขอถ่ายที่ความคมชัดสูงสุดเลยนะครับ นี่ พี่ก็ถ่ายตัวนี้ก่อนปึ๊บ แล้วพี่ก็จะถ่ายความคมชัดสูงสุดนะครับผม นี่ครับผม ซึ่งถ่ายเป็น ห้าสิบ ล้านทั้งคู่นะครับ ถือว่าจับโฟกัสออกมาได้ดูดีจริงครับ มาดูว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่จะใช้แบบกล้องหน้าแบบ normal นะผมนี่ให้เรามา ทั้งคู่คือกล้องหน้าเป็นแบบ แปด ล้านผมแล้วก็มีตัวแกลเลอรี่ของรูปภาพแยกมาให้เราครับผมถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะผมกับตัวแกลเลอรี่ที่แยกมาให้เรานะครับนี่พี่ลองเข้าแกลเลอรี่ก่อนเนี่ยผมอันนี้คือแกลเลอรี่ของรูปภาพนะครับซึ่งทั้งสองตัวทำออกมาได้ดูดีมากซึ่งพี่ชอบในความ smooth ของทั้งสองตัวนี้มากถือว่ามีความ smooth พอสมควรเลยนะครับนี่อันนี้คือพี่ก็ไปสัมผัสเมื่อกี้มานี่ครับผมตัวกล้องเห็นไหมว่ากล้องหน้าถือว่ามีความใกล้เคียงกันแต่ถ้าใครชอบสีสันที่เก็บ detail ละเอียดนะผมนี่คือ POCO M เจ็ด จะตอบโจทย์มากกว่านะครับนี่ คือกล้องหลังบอกเลยว่ามันแตกต่างกันน้อยมากแต่ถ้าใครชอบในการเก็บสีดีอะตัว POCO ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดี Tecno POVA ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละ skin tone ถือว่าทำออกมาได้เป็น gaming phone ที่คือให้มาลำโพงก็ถือว่าดีอะแล้วก็ตัวหน้าจอถือว่าทำออกมาแสดงผลของรูปภาพถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่อันนี้คือสีสันที่พี่ไปสัมผัสมาตัวกล้องหน้ากล้องหลังของทั้งสองตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับคืออะมือถือทั้งสองนี้กล้องถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรแต่ถ้า skin tone ดีเนาะคือ POCO นะผมตัว เอ็ม เจ็ด ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากแต่ถ้าใครใครชอบที่แบบถ่ายง่ายมีความคมชัดแล้วก็มีตัว เอ ไอ ที่ทั้งสองตัวนี้มีให้เราเพียบพร้อมก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่ อันนี้คือการใช้งานตัว เอ ไอ ของเจ้าตัว Xiaomi ก็มีให้เราในการปรับพวก Beauty แล้วก็เจ้าตัว Tecno ก็มีความใกล้เคียงกันมากนะครับผมในส่วนของการใช้รูปภาพซึ่งพี่ก็ไปสัมผัสมาในการกดแอปก็ถือว่ามีความลื่นไหลดีนะ มีความสไลด์แบบกดง่ายจริงครับแล้วก็สีสันถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรหลังจากพี่ไปทำการใช้งานจริงมาทั้งคู่บอกเลยว่ากล้องดีมากมาดูว่าในการเข้าแอปตัวไหนจะมีความรวดเร็วมากกว่ากันผมอันนี้พี่ทำกดให้ดูเลยว่าเฮ้ยในการแตะพร้อมกันเนี่ยตัวไหนจะทำการ render ตัวไฟล์ออกมาซึ่งบอกว่า ซี พี ยู กับตัว Snapdragon หกแปดห้า กับตัว Helio จี เก้า Ultra Ultimate จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูเป็นอย่างไรทำการแอป Gallery กันนะครับ สาม สี่ ปึ๊บ Helio จี เก้า นะผมตัว Ultimate จะมีความเร็วนะผมมากกว่านิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายแอปโทรครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ โอ้มันไม่ได้แตกต่างผมแอปกล้องนะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ถือว่าทำออกมาได้ดูดีทั้งคู่คือความเร็วแทบจะไม่ได้แตกต่างกันผมทำออกมาได้ดูดีมากอันนี้ขอชื่นชมผมอันนี้มาดูแอประบบผมจะมีอะไรบ้างเช่นพีทำการแอปเครื่องคิดเลขครับผม สาม สี่ ปึ๊บนี่เห็นว่าเร็วพอๆกันเลยไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะผมคือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรแอปตัวนาฬิกานะครับ สาม สี่ ปึ๊บนี่ เฮ้ยคือดูดีมากอ่ะคือเข้าได้ทั้งคู่ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับแอปเครื่องบันทึกเสียงครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากเช่นพีทำการบันทึกเสียงผม หนึ่ง เนี่ยผมให้ดูเลยว่าบันทึกเสียงพร้อมกันจะเป็นอย่างไรผมนะครับ นี่พี่ขอบันทึกเสียงให้ให้ดูเลยว่า ถ้าเราบันทึกเสียงพร้อมกันเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างผม นี่พี่ทดสอบในการบันทึกเสียงของทั้ง สอง ตัวนี้ผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ นี่พี่ก็ทำการปิดแล้วผมตัวนี้มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างในการเปิดผมสูงสุด
เสียงของทั้งสอง
อันนี้คือเสียง
ทดสอบในการบันทึกเสียงของทั้งสองตัวนี้ผมหนึ่งสองสามสี่
เอ้ยเสียงถือว่าดีนะ เสียงโอเคมากผม นี่อันนี้มาดูเสียงตัวนี้นะครับ
นี่พี่ทดสอบในการบันทึกเสียงของทั้ง
ถือว่าลำโพงแล้วก็เสียงถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากในการใช้งานตัวไมโครโฟนนะครับ นี่บอกเลยว่าในการใช้ก็ถือว่ามีความหลายเรื่องจริง เช่นพีกลับมาใช้แอปเดิมนะผม สาม สี่ ปึ๊บ นี่ว่าคือตัวรอมตัวแรมนะเก็บประจุถือว่าทำออกมาได้เพียงพอมาก มาดูว่าในการเข้าเกมตัว อาร์ โอ วี จะเป็นผมนี่ครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ มีฟังก์ชันของตัวเกมเทอร์โบให้เราผมทั้งคู่ อันนี้ก็มี High Boost ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับฟังก์ชันตัวเกมผม ซึ่งบอกเลยว่ามีความรวดเร็วสูสีกันมากในการเข้าเกมนะครับ ซึ่งเนาะหลังจากเพียงการเล่นเกมมาทั้งคู่ถือว่าในการปรับประมาณสูงสุดก็ถือว่าทำออกมา ได้อย่างเพียงพอมากครับ เกม อาร์ โอ วี นี่พี่ปรับเป็นสูงสุดแล้วเปิด หกสิบ เฟรม ถือว่าในการจัดการความร้อนในการจัดการพลังงานถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรทั้งสองตัวนี้ผม เกม Free Fire พี่ปรับเป็นประมาณต่ำๆกลางๆ หรือว่าสูงก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ พับ จี ปรับมากลางๆ ก็ถือว่าทั้งคู่ทำออกมาแต่ถ้าใครเน้นเล่นเกมหนักๆก็ถือว่าตัว POVA นะครับผม หก Neo ถือว่าตอบโจทย์มาก ซึ่งพี่ชอบนะมือถือ gaming phone ที่ราคา rate สี่พัน ถือว่าให้เรามาคุ้มจริงครับ เล่นเกมถือว่าเพียงพอเกมเก็บชิมแพปรับกลางๆต่ำทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับผมตัวนี้เนาะหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา มาดูว่าลำโพงทั้งสองตัวนี้มาลำโพงในการเปิดสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูลำโพงหนึ่งตัวของเจ้าตัว เอ็ม เจ็ด นะครับ Dolby Atmos นะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
หก Neo ครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยหลังจากที่พี่ไปสัมผัสทั้งสองตัวนี้มาบอกเลยว่าลำโพงเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าดีมาก แต่เจ้าตัวเทคโนนะครับผมลำโพงสองตัวก็จะมีดีกรีที่เสียงดังกว่าเจ้าตัว เอ็ม เจ็ด อยู่แล้วแหละแต่ เอ็ม เจ็ด บอกเลยว่า พีสัมผัสมาเล่นเกมเสียงโคตรดีอะ Dolby Atmos ของเจ้าตัว Xiaomi และ Poco ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับนี่ถ้าสีของแสงของหน้าจอเนาะอันนี้จะมีหน้าจอที่สู้แสงได้ดีกว่าตัว Tecno นะผม POVA หก Neo นิดหน่อย แต่โดยรวมที่ใช้งานมาก็ไม่ได้แตกต่างกันสำหรับผมในการใช้งานจริงนะครับ ถือว่าสีสันทั้งคู่มีความสวยงามในการสู้แสงทำออกมาได้ลงตัวจริงครับนี่ในส่วนในการถ่ายวิดีโอตัวนี้ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม อันนี้ สอง เค สามสิบ เฟรมถ่ายได้นะครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าแบตถือว่าเพียงพอมาก ทั้งคู่ถือว่าอึดจริงครับ หนึ่ง วันเพียงพอเกมก็ สามเปอร์เซ็นต์ต่อ สิบ นาทีในการใช้งานจริง ซึ่งบอกเลยว่าตัวเกมตัวซอฟต์แวร์ทำออกมาได้ดูดีจริง ก็ดีไซน์ก็มีความสวยงามจริงครับ ทั้งคู่นี้พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดลดเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ